กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ก็อย่าลืม แวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ก่อนอื่นนะคะ น้องสาวโซ่ก็พามาสรุปแนวทางนะ โพดโพ บุกโมบุกแตงนะคะ เม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆนะ แต่ยังดีที่มานะพี่น้อง โอ้โหนะคะ น้องสาวโซ่ เขียนตรงไหนละบัดทีนี้ เขียนตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะถามพี่ๆได้ไง เมื่อคืนนี้ปวดหัวมากเลยนะพี่ๆปวดหัวจนน้องสาวโซ่แบบ กินยาไปสองเม็ดนะพารา ห้าสาม กินไปสองเม็ดโอ้สองเม็ดวาสัน มดไม่มีนะเม็ดนะ กินไปนะคะ สักพักนะคะ หลับนะคะเพราะปวดหัวมากนะคะ กินไปสองเม็ดหลับ ตื่นมาตีสี่ หนึ่งเจ็ดก็เลยมาทำแนวทางนะคะ มาลงให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ถึงแม้ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ใจรักนะคะ ใจชอบนะพี่น้องสามสามสี่หนึ่ง ถึงแม้อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่น้องสาวโซ่นะคะ ก็อยากทำให้พี่ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องสาวโซ่ทำหลุดแล้วไม่อยากลงแล้วไม่ใช่นะคะ เหมือนช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งนู่นไม่ค่อยลงคลิปนะมีอยู่ช่วงหนึ่งคลิปกำลังไปดีดีนะคะ น้องสาวโซ่ก็ไม่ได้ปะไม่ลงนะ มันมีช่วงนะคะพี่น้อง สงสัยช่วงอกหักนะพี่น้องนะห้าสาม ใบน้อยหอยสังเข้านะคะ ตัวเจาะนะคะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะ เจ็ดเจ็ดอะถ้าจับชุดวีนะมานะพี่น้อง ห้าสามเจ็ดเจ็ดนะใบน้อยหอยสังของเรา เจ็ดสองนะคะใบสาใบน้อยหอยตังหลุดอยู่นะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดจับชุดวีนเข้านะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดจับชุดวีนมานะคะ สามแปดหลุดนะจับชุดวีนก็หลุด เบิ้ลสามสามก็หลุดสี่หนึ่งมา ตัวเน้นตัวชอบโพดโพบงโมบุกแต่งนะคะ ทำไมไม่รูดหนึ่งนะรูดหนึ่งได้อยู่สองน้อยเนาะพี่น้องเนาะโพดโพบงโมแต่งให้แนวทางพี่ๆก็ทั้งง่วงนอนนะวันนั้นแต่ก็บอกพี่ๆอยู่นะว่าถ้าใครไม่ไม่ชอบไม่ต้องตามนะเพราะง่วงนอนนะพี่น้อง วันนั้นทำแนวทางเสร็จประมาณเกือบตีสองนะคะ โอเคนะคะแต่วันนี้น้องสาวโซ่ตื่นตีสี่มาทำแนวทางนะก็ ดีขึ้นหน่อยนะคะได้นอน นอนก่อนเพราะไม่นอนไม่ไหวนะเมื่อคืนปวดหัวมากนะคะ แล้ววันนี้งานก็เยอะด้วยนะพี่น้องนะวันนี้วุ่นวายเลยแหละ นะคะวันนี้ ของจะลงประมาณ สาม เก้านะประมาณสิบเอ็ดนะของลงสต็อกมานะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดกระเติ้ลสิบเอ็ดกล่องนะคะ เนาะสิบเอ็ดกล่องนะคะสองหนึ่ง หนึ่งสี่นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น ยี่สิบหกนะคะตัวสุดท้ายนะคะ ห้าเจ็ดบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด กลับจากยี่สิบเอ็ดนะพี่น้อง สำหรับเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวน้องซาโซ่นะคะ น้องซาโซ่ขอลดไปที่สอง หก ห้านะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะที่แบบ มาสุดซอยนะวันนี้ แต่น้องสาวโซ่ขอลูดไปที่ สองนะคะ ลูดไปที่สองนะคะก็จะมี สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าไม่มาก็จะตัดออกจากกองมรดกนะสองพี่น้อง สองสอง เหมือนสี่นะวันไหนที่ตามเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย วันไหนที่ไม่ตามนะมาดีดีนะคอยดูวันนี้เขาจะมานะสี่ สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสองเสียงนกนะพี่น้อง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสองแล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น สองหนึ่งหนึ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง อีกคู่หนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งขอเป็นสองเก้าแล้วกันนะคะ สำหรับเม็ดเดียวของน้องสาวโซ่นะคะห้าคู่นะคะตัวชอบนะแต่ว่าถ้าใครอยากชนะต้องรูดนะน้องสาวโซ่ก็ให้ห้าคู่นะ บางทีบางท่านบอกว่าให้เยอะไปนะไม่เยอะนะนับดูดีๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะแต่แค่น้องสาวโซ่ให้รูดไปแค่นั้นนะคะถ้าใครไม่อยากรูดก็จับตรงๆไปเลยนะตามที่น้องสาวโซ่ขีดให้เส้นที่น้องสาวโซ่ชอบนะพี่น้อง ก่อนออกไปนะคะก่อนออกไปฝากด้วยนะคะฟรีนะคะ น้องสาวโซ่บอกว่าฟรีคือฟรีนะพี่น้อง ไม่ได้เก็บนะคะไม่ได้เก็บเพราะว่า ห้องพีวีน้องสาวโซ่ก็ไม่เปิดให้เข้าแล้วนะคะตอนนี้เปิดให้เข้าแต่ห้องฟรีนะ ห้องพีวีจะมีทุกทุกวันก็ไม่เปิดให้แล้วตอนนี้เปิดให้ฟรีนะฟรีก็มีทูบนะจันทร์พุธศุกร์นะพี่น้องอืม โอ้โหลาวพัฒนา ของวัน วันพุธนะทูบไอ้ไข่เข้าบนล่างนะคะโพดโพ บักโมบักแตงนะคะ เงินหลายพี่น้องพี่น้องเขาอุตส่าห์หลุดให้แล้วนะ เออน้องสาวโซ่ก็ไปเอาทูบปู่ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะไม่เป็นไรนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะเข้าทุกวันก็ อันนี้แหละเนาะพี่น้อง ดูเรงเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า